เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย ได้มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน หกพันสามร้อย ถ้วย แอลกอฮอล์ล้างมือ หนึ่งพันห้าร้อย ขวด นมกล่องพร้อมดื่ม หนึ่งพัน กล่อง ขนมกรุบกรอบ ยี่สิบ ลัง กาแฟ โอวัลติน สิบห้า ถุง ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ประชาชน และโรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้รับมอบ ซึ่งสนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้วัดที่มีศักยภาพ ร่วมมือกับส่วนราชการช่วยเหลือประชาชน โดยก่อนหน้านี้วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ตั้งโรงทาน ตู้พระธรรมนำสุข มอบเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารกล่องพร้อมรับประทาน และถุงยังชีพ น้ำหนักรวมกว่า สิบ ตัน รวมถึงเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า แก่วัดกว่า สี่ร้อย แห่ง โรงเรียน สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยสงฆ์ คณะสงฆ์กัมพูชา คณะสงฆ์ลาว คณะสงฆ์และประชาชนเมียนมา โรงพยาบาลในประเทศ ยี่สิบแปด แห่ง รวมทั้งโรงพยาบาลในประเทศจีน สอง แห่ง ในการนี้สื่อมวลชนหลายสำนักได้นำเสนอข่าววัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย มอบถุงยังชีพกว่า สิบ ตัน พร้อมเวชภัณฑ์ สิบ กว่าล้านบาท เพื่อต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามพระดำริ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประกอบด้วย หนังสือพิมพ์บ้านเมือง แนวหน้า Descender เพจ Facebook Talk News Online เพจ Facebook ปทุมธานี News เพจ Facebook ออนไลน์มิวมิว ไทย Reference และเพจ Facebook แฟนข่าวปทุมธานีครับ